Mulan เป็นตัวละครในตำนานจีนที่โด่งดังจากเรื่องราวของเธอที่กล้าหาญและเป็นแบบอย่างของความรักชาติ มู่หลานถูกเล่าในบทกวีที่ชื่อบทเพลงของมู่หลาน Ballad of Mulan ซึ่งมีต้นกำเนิดในราชวงศ์เว่ยเหนือ ในเรื่องราวมู่หลานเป็นหญิงสาวที่ตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อเข้าไปในกองทัพแทนพ่อของเธอที่ชรามากแล้ว เธอได้ต่อสู้ในสงครามอย่างกล้าหาญเป็นเวลาหลายปี และได้รับยกย่องจากเพื่อนร่วมรบ แม้เธอจะเป็นผู้หญิง เมื่อสงครามสิ้นสุด เธอปฏิเสธที่จะรับรางวัลหรือยศถาบรรดาศักดิ์และกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่บ้าน เรื่องราวของมู่หลานได้รับการเล่าขานและถ่ายทอดต่อเนื่องในหลากหลายรูปแบบ ทั้งในงานวรรณกรรม ละคร ภาพยนตร์ และแอนิเมชัน หนึ่งในเวอร์ชันที่รู้จักกันดีคือภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์เรื่องมู่หลานที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเวอร์ชันคนแสดงในปี สองพันยี่สิบ มู่หลานไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความรักชาติ แต่ยังเป็นตัวแทนของการยืนหยัดเพื่อครอบครัวและความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหลายรุ่น จนถึงทุกวันนี้